เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 6 พฤษภาคม 2568 อัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันนะคะ อัปเดตราคายางประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยนะคะว่าราคายางปรับตัวใกล้เคียงระดับก่อนการประกาศมาตรการภาษีของสหรัฐ สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของราคายางในตลาดระบุสัปดาห์หน้า สั่งกยท.ซื้อน้ำยางป้อนสหกรณ์ตราดทำผลิตภัณฑ์หมอนที่นอนส่งออกไปอินเดีย ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้อัปเดตนะคะว่าวันนี้ ราคายางพารากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 6 พฤษภาคม ราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 69.50 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งสูงกว่าราคาเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันก่อนประกาศมาตรการภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอยู่ที่ 68.70 บาทต่อกิโลกรัม สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของราคายางในตลาด ทั้งนี้ราคายางประเภทอื่นๆมีดังนี้นะคะ น้ำยางสด 59.25 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 50% อยู่ที่ 29.50 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 70% อยู่ที่ 41.30 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% อยู่ที่ 59.00 บาทต่อกิโลกรัม และยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนนะคะ อยู่ที่ 71.50 บาทต่อกิโลกรัมราคายางยังขึ้นต่อเนื่องยังคงเหลือน้ำยางสดกับยางก้อนถ้วยอีกประมาณ 5 บาทต่อกิโลกรัมจึงจะเท่าเดิม นอกจากนี้ยังมีมาตรการเพิ่มเติมให้เพิ่มน้ำยางสดที่เป็น EUDR หรือกฎหมายว่าด้วยสินค้าที่ปลอดจากการตัดต้นไม้ทำลายป่าหรือของสหภาพยุโรปหรือ EU นำไปผลิตเป็นยางแผ่นรมควัน พร้อมกันนี้นะคะสัปดาห์หน้าจะให้กองรักษาเสถียรภาพราคาการยางแห่งประเทศไทยเข้าซื้อน้ำยางเพิ่มแล้วจ้างปั่นเพื่อจำหน่ายให้สหกรณ์ยางพาราเนินดินแดงตราดไปทำผลิตภัณฑ์หมอนและที่นอนส่งออกไปอินเดีย อันหนึ่งเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ 2 ฉบับนะคะกับพันธมิตรทั้งภาครัฐเอกชนและสถาบันเกษตรกรผลักดันความร่วมมือด้านโลจิสติกสนับสนุนผลิตภัณฑ์ยางกยท.บริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นจำกัดและความร่วมมือด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางพาราแบรนด์กับบริษัทอินโนเว รับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน และสหกรณ์ตราดยางพาราจำกัด เพื่อมุ่งยกระดับพัฒนานวัตกรรมแปรรูปยางพาราอย่างครบวงจร ควบคู่กับการวางระบบโลจิสติกยาง ที่มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะมุ่งเน้นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร และการสร้างเสถียรภาพด้านราคานะคะ ร่วมกับพัฒนาระบบโลจิสติกแบบครบวงจรครอบคลุม การวางแผนเส้นทางการขนส่ง การบริหารจัดการคลังสินค้า การติดตามสถานะสินค้าแบบเรียลไทม์ และการเพิ่มประสิทธิภาพ กระบวนการขนส่งผลิตภัณฑ์ยางนะคะ เป็นการลดต้นทุน เพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการแก่เกษตรกร และผู้ประกอบการยางพารา ซึ่งจะช่วยให้การจัดส่งผลิตภัณฑ์ยางพาราของกยท.อาทิยางล้อมอเตอร์ไซค์หมอนยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางพาราอื่นๆ ถึงมือผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รองรับความต้องการของลูกค้า และตอบโจทย์การบริการอย่างมีคุณภาพในอนาคตนะคะ อัปเดตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้ราคายางพาราดีดตัวขึ้น ใกล้แตะระดับก่อนทรัมป์ประกาศมาตรการภาษีนับว่าเป็นการอัปเดตข่าวดีในวันนี้ 6 พฤษภาคม 2568 สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันนะคะ